สวัสดีครับ ถึงเวลาของการอัปเดตความก้าวหน้าในโลกไอทีอีกครั้ง ทุกวันนี้โลกของเรานั้นประสานไลฟ์สไตล์และเทคโนโลยีเข้าไว้ร่วมกันอย่างหลีกเลี่ยงได้ยากครับ ดังนั้น Cyber City นั้นมีอะไรมาอัปเดตกันบ้าง ไปชมตัวอย่างกันก่อนเลย เริ่มต้นกับการอัปเดต Innovation ล้ำๆจากงาน IT Expo ระดับโลกอย่าง International CES 2015 อัปเดตกันต่อกับ IT รอบโลกที่คุณอาจจะหลงรักกับหุ่นยนต์ยอดนักเดินทางตัวนี้ครับ ห่างหายไปนานกลับมาอีกครั้งกับน้องสาวคนนี้ ไปเจอน้องเขาทีไรต้องมีเรื่องน่าสนใจมาฝากกันเช่นเคยครับ จากนั้นพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนพลาดไม่ได้กับการฉลองตรุษจีนที่ถนนเยาวราชครับ ทั้งหมดนี้ติดตามชมได้ใน Cyber City ในทุกวันเสาร์แล้วเจอกัน